สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 578 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆพระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปรกับหลังสกนะคะ สภาพดีทั้งสองเหรียญนะคะ วันนี้จัดมาฝากถึง2เหรียญนะคะ2แบบค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นพปร1เหรียญแล้วก็สก1เหรียญนะคะ สภาพก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะ หลังพปรกับหลังสกก็จะอยู่ที่เหรียญละ200ค่ะ เลือกได้เลยนะคะ หรือถ้าท่านใดนะคะ ต้องการ2เหรียญก็จัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 ครบ3รอบ สภาพใช้หน้าเก็บหน้าบูชาค่ะ ปี 2506 นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 ครบ3รอบ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงกระไหลทอง วันนี้นะคะจัดมาถึง2องค์นะคะ แหนบสวยๆนะคะ ด้านหลังนะคะอยู่ครบนะคะ ไม่หักไม่หายนะคะ ถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ องค์ละ200ค่ะ ถ้าท่านใดรับ2องค์รับไปเลยนะคะ300สวยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อดิน สภาพดี พิธีดี พิธีใหญ่ เลี่ยมกรอบเดิมๆพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะ ใส่กรอบเก่ากรอบเดิมเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดั้งเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอนะคะค่อนข้างที่จะหายากนะคะกรอบเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับพระเนื้อดินพระพุทธ25ศตวรรษนะคะใส่กรอบเดิมๆกรอบเก่าๆพระสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,600 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อแร่น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็พิธีดีพิธีใหญ่นะคะค่อนข้างที่จะหายากนะคะสำหรับเนื้อแร่นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะตามสภาพนะคะองค์พระก็จะ ลักษณะงอเล็กน้อยนะคะแต่ก็ถือว่าสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อแร่หายากสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,100 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดธงเนื้อโลหะ ผสม เก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะเก่านะคะสำหรับองค์นี้ไม่ทราบที่นะคะนี่ค่ะถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าๆก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับพระยอดธงเนื้อโลหะผสม เก่าๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระอุปคุตเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เก่านะคะไม่ทราบสำนักไม่ทราบที่เลยนะคะ เห็นไหมคะเป็นพระอุปคุตนะคะเก่ามากๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อเก่าๆอุปคุตนะคะเก่ามากไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,100 ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชหมื่นยันวัดสุทัศน์ พิมพ์5คลองพิกุลวัดสุทัศน์ใต้ฐานตอกหมายเลข พุทธสมาคมสภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่าสวยนะคะสำหรับองค์นี้ใต้ฐานนะคะตอกหมายเลขแล้วก็พุทธสมาคมนะคะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระพุทธชินราชนะคะหมื่นยัน สภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนนะคะเป็นแหวนเก่าเนื้อโลหะผสมหัวงูเก่ามากนะคะ องค์นี้ก็ไม่ทราบสำนักไม่ทราบที่แต่สภาพสมบูรณ์นะคะก็อาจจะมีการใช้มาบ้างนะคะไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับแหวนโบราณเก่าๆจะวงใหญ่นะคะเห็นไหมคะวงใหญ่มากเลยนะคะถ้าท่านใดรับไปไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะใส่ไม่ได้นะคะหรือบูชาไปเก็บไปสะสมไว้ให้ลูกๆหลานๆดูก็ดีนักเลยนะคะเห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะเป็นแหวนหัวงูเก่าไม่ทราบสำนักไม่ทราบที่นะคะ เห็นไหมคะถ้าท่านใดทราบก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับแหวนหัวงูเก่าๆไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์วงนี้ก็จะอยู่ที่800ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปกระจกหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยามีติดตัวติดบ้านไว้คุ้มภัยได้ต่างๆนานาสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังเรียบนะคะ ถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะค่ะสำหรับรูปกระจกหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้บานนี้ก็จะอยู่ที่ 2,700 ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อชินพิมพ์ยืนกุวัดเลียบเก่ามากสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะเป็นพระกุนะคะเก่ามากเลยนะคะเดี๋ยวนี้พระกุก็ค่อนข้างที่จะหายากนะคะค่ะสำหรับพระกุพิมพ์ยืนวัดเลียบนะคะกุวัดเลียบสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่750ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกุเนื้อชินเงินกุวัดลาดอยุธยาตามสภาพนะคะสำหรับพระกุนะคะก็จะต้องมีผุมีก่อนกันบ้างนะคะตามสภาพเลยนะคะน้อยนะคะที่จะสวยสมบูรณ์นะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะเก่ามากๆเลยนะคะถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมพระกุพระเก่าๆก็จัดเลยนะคะสำหรับองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะสำหรับพระกุวัดลาดนะคะมีก็หลายพิมพ์นะคะนี่ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเพราะเป็นพระกุเก่าๆนะคะค่ะสำหรับพระกุเนื้อชินเงินกุวัดลาดอยุธยานะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 3,300 ค่ะเก่ามากๆนะคะหายากเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสังเวชนียสถานปี 2513 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เก่าๆเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญสังเวชนียสถานนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระรัตนไตรภูมิบุญชัยจักรพงศ์ไตรภพสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะสินสวยนะคะก้นกวงนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับรูปหล่อพระรัตนไตรภูมิสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่หลังยันเก่ามากสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะด้านหลังก็จะมียันแบบนี้นะคะไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะนี่ค่ะรู้แต่ว่าเก่านะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าๆหลังยันไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อมีห่วงเก่า ไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ เห็นไหมคะ เก่ามากเลยนะคะ มีห่วงติดแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญสมัยก่อนเหรียญเก่ามากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อเก่าๆนะคะ ไม่ทราบที่มีห่วงองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเก่าหลวงพ่อเดิมลายธงชาติ ไม่ทราบปีสร้าง สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เป็นลายธงชาติก็คือลงยาเป็นลายสีธงชาตินะคะ เห็นไหมคะ หลวงพ่อเดิมเขียนด้านหน้าเลยนะคะ เป็นเหรียญรูปเหมือนนะคะ ไม่ทราบปีสร้างนะคะสำหรับเหรียญนี้รู้แต่ว่าเก่ามากเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญลงยาธงชาตินะคะ หลวงพ่อเดิมเก่าๆเดิมๆสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมไม่ทราบปีสร้าง สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ไม่ทราบปีสร้างเลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญวัดโพเลี้ยวหลังราหูอมจันทร์สภาพสวยเดิมเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถขึ้นคอได้เลยนะคะ กับเหรียญสวยๆใส่กรอบสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับเหรียญวัดโพเลี้ยวนะคะ ใส่กรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้สภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ถาวรเถระต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สภาพก็สวยเดิมเลยนะคะ น่าจะมีอุดข้างหรืออุดผงอยู่บริเวณด้านหน้านี้นะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานอุดผงไม่ทราบที่สภาพใช้หน้าเก็บหน้าสะสมค่ะ อุดผงด้านบนนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักเลยนะคะ สภาพก็สมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะ ไม่ทราบที่สำนักองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญ100 ปีวัดสันติวิเวกจังหวัดร้อยเอ็ดสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีชื่อวัดแล้วก็จังหวัดรุ่น100 ปีนะคะ บอกเสร็จสับเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ100 ปีนะคะ วัดสันติวิเวกจังหวัดร้อยเอ็ดสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้สภาพใช้หน้าเก็บหน้าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพร สภาพใช้หน้าเก็บหน้าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่สุขส่วนด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพร สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดปทุมบูชา จังหวัดปราจีนบุรี รุ่นสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ปี 2525 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดปทุมบูชา จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ รุ่นสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดท่าพระฉลองวิหารปี 2527 สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อขาววัดท่าพระฉลองวิหารนะคะ พระสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระศีลมงคลหลวงพ่อทอง รุ่นทองฉลองเจดีย์วัดสำเภาเชย ปี 2552 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงพ่อทองนะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์จังหวัดพิษณุโลก สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เป็นกระไหล่ทองสวยมากนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่แขกนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ปัตตานี ไม่ทราบปีสร้าง สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยกล่องเดิมเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ จังหวัดปัตตานีวัดช้างให้นะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 500 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงงาน เหรียญสวยมาก พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ กระไหลทองเต็มนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ต้องใส่ถุงซีลไว้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงงานนะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระหลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดอยุธยาวันนี้นะคะ จัดมาถึง 3 องค์เลยนะคะ สำหรับก็จะอยู่ที่องค์ละ 200 นะคะ จัดมา 3 องค์อยู่ที่องค์ละ 200 นะคะ สวยทุกองค์พร้อมกล่องเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆทีละองค์ค่ะ องค์แรกนะคะจะเป็นรุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ สภาพก็สวยเดิมนะคะ สวยเดิมจริงๆนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญกระไหล่ทองนะคะ เดิมๆค่ะ ส่วนเหรียญที่2นะคะ เหรียญที่2ก็จะเป็นรวยมหามงคลสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆเช่นกัน เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เดิมๆเหมือนกันนะคะ สวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ส่วนองค์ที่3หลวงพ่อรวยเช่นกันนะคะก็จะเป็นน้ำเต้ากันภัยไตรมาส63รุ่นรวยเจริญพร สภาพก็เดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะก็จะเป็นน้ำเต้าองค์เล็กๆกันภัยนะคะเห็นไหมคะ สภาพก็เดิมๆเลยนะคะน่าใช้น่าบูชามากๆเลยนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็น3เหรียญหลวงพ่อรวย3แบบหลวงพ่อรวยของเรานะคะนี่ค่ะ3แบบพร้อมกล่องเดิมๆทุกองค์เลยนะคะสวยเดิมทุกองค์เช่นกันนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะก็จะอยู่ที่องค์ละ200นะคะเลือกได้เลยนะคะจะรับองค์ไหนนะคะอยู่ที่องค์ละ200นะคะหรือถ้าท่านใดรับหมด3องค์นะคะทางช่องขอที่500นะคะเก็บได้เลยนะคะกับราคาเบาๆแบบนี้นะคะค่ะแล้ว3องค์นี้ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ